สวัสดีกับผมพังพอนครับในวันนี้เรามาอยู่กันลาที่สวนจ่าท่าข้ามนะครับผม เรามาแล่เกษตรปราณีตการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับผม เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับว่าพี่โอเล่ทำอะไรนะครับ สวัสดีครับพี่โอเล่
สวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไรครับผม
วันนี้จะมาปลูกนะครับทดลองนะครับ ปลูกลำไยคริสตัลในแปลงของ มะม่วงหิมพานต์ไม้ขายใบครับ เพื่อจะทดสอบดูว่า คือผมตั้งข้อสังเกตนะครับว่า มะม่วงหิมพานต์เนี่ยรากเขาเนี่ยรากฝอยจะน้อยมาก เขาจะมีแค่รากจูดก็คือเป็นรากแก้วซึ่งมีไม่กี่มีไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมลองขุดดูแล้วเนี่ยผมเลยคิดว่าน่าสนใจที่จะทดลองปลูกลำไยคริสตัลดู ดินที่นี่เนี่ยเป็นดินทรายนะครับอย่างที่ถ้าว่าท่านที่ติดตามอยู่จะรู้ว่าสวนจ่าท่าข้ามเนี่ยเป็นดินที่ค่อนข้างจะแย่มากนะครับเป็นดินทราย ทำบ้านได้เลยครับเนี่ยนะฮะทรายสำหรับถมถนนทรายทำบ้านทรายขี้เป็ด
แต่มะพร้าวนี่ขึ้นสวยมากเลยนะครับมะพร้าว
ปลูก ผมก็ เลยว่าเอาให้ถูกจริตของเขา นะครับก็ปลูกมะพร้าวนะครับ ที่สำคัญก็คือผมปลูกมะนาวเปลือกมันไว้ผมปลูกมะนาวเปลือกมันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาลงมะพร้าวทีหลัง นะครับ
อั นนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับคือเลียนแบบเลย
เลียนแบบเลยเลียนแบบเลยครับ
มะม่วงหิมพานต์กับ ลำไยคริสตัล
ลำไยคริสตัลนะครับ แล้วทีนี้ ก็เลยทดลองนะครับ ผมมีหัวสปริงเกอร์อยู่32หัวนะครับ หัวหนึ่งเนี่ยผมใช้4เมตรก็คือท่อ PVC เลย นะครับ
อันนี้คือหัวที่ใช้ระบบน้ำในนี้นะครับนะ
ระบบน้ำเพื่อเปิดสำหรับให้กับมะม่วงหิมพานต์ไม้ขายใบนะครับ ซึ่ง ผมก็ขุด ทำไมถึงขุด4เมตร4เมตรก็หัวสปริงเกอร์มันอยู่4เมตร แต่ผมก็กล่าวว่า ด้านข้าง นะครับ ด้านข้างเนี่ย มันเราไม่ได้บุกคู่ขนานเลยเราบุกแถวเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถที่ขยายออกไปข้างได้ คำถาม ว่าแล้วปลูกใน มะม่วงหิมพานต์เนี่ยหนึ่งมันจะแย่งอาหารไหม นะครับมะม่วงหิมพานต์นี้เป็นมะม่วงรากฝอยน้อยมากครับเพราะฉะนั้นไม่มีผลกระทบ นะครับสอง มันจะโต มะม่วงหิมพานต์นี้ไม่มีสิทธิ์โตครับเหมือนที่กล่าวไปเลยถ้าใครดูในคลิปนะครับเพราะเราจะคุมมันอยู่ขนาดนี้ครับตัดยอดตัดยอดตัดยอด ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นกลายเป็นระยะแรกเนี่ยเป็นพี่เลี้ยง นะครับเป็นพี่เลี้ยง
อ๋อเราใช้เป็นพี่เลี้ยงลำไยคริสตัล
เป็นพี่เลี้ยงลำไยคริสตัลเลยครับ ปลูกตรงกลางเป็นพี่เลี้ยงลำไยคริสตัล เมื่อลำไยคริสตัลสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ เขานะครับก็จะอยู่ใต้ลำไยคริสตัล ถามว่าแล้วลำไยคริสตัลสูงเนี่ย แดดไม่ถึง มะม่วงหิมพานต์จะแตกยอดไหมแตกยอดครับเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ขายลูก นะครับ เราไม่ได้ขายลูกเราขายใบนะครับเราไม่ต้องการว่าเขาต้องได้สังเคราะห์แสงเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับใบออกไปเนี่ยพุ่มออกไปเนี่ยแดดยังส่องมาถึง ยอดยังแตกเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่าผมชอบอะไรที่มัน ใส่แล้วเป็นได้หลายอย่าง
อันนี้คือเราใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับนะเกษตรปานีตเกษตรปานีต
ใช้ ให้เป็นประโยชน์ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้ว4 เมตรเนี่ยไม่ใช่มีปัญหาครับ ใครสนใจอยากจะซื้อต้นใหญ่ๆผมอาจจะขุดล้อมให้ก็ได้จาก4 เมตร4 เมตร4 เมตรผมขุดก็เหลือ8 เมตร นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วคิดว่า จากที่ทดลองปลูกบนขอบสระเนี่ย ถ้าเราปลูกแถวเดียวเราไม่ได้ปลูกคู่ไงครับถ้าปลูกแถวเดียวเนี่ยด้านข้างเนี่ยเข้าไปได้หมดกิ่งนะครับอาจจะมีปัญหากิ่งชนกิ่งระหว่าง
ระวังต้นระวังต้น
ต้นเท่านั้นเองแต่ด้านข้างนี่ก็ไปได้หมดนะครับ ไปได้หมด
อ๋อนี่คือเราใช้ระบบน้ำในมาป่ามะม่วงหิมพานต์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ก็ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับปุ๋ยก็เหมือนกันครับ ปุ๋ยเนี่ยเราจะเวลาเราใส่เนี่ย เราใส่มะม่วงหิมพานต์นะครับ ลำไยคริสตัลก็ได้นะครับ ส่วน
ปุ๋ยที่ใช้ส่วนใหญ่นี่พี่โอเล่ใช้ปุ๋ยอะไรครับ
ก็ผมเน้นปุ๋ยอินทรีย์ครับส่วนใหญ่จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับพวกขี้วัวขี้ไก่เพราะว่ามะม่วงหิมพานต์เนี่ยผมใส่ขี้วัวขี้ไก่ ปีหนึ่งอาจจะมีสักครั้งหรือสองครั้งที่หว่าน2577ไปบ้างเพราะเราขายยอด นะครับแต่น้อยมาก ส่วนลำไยคริสตัลนี้ก็ เขาก็จะได้พลอยจากพวกนี้ด้วยเนื่องจากว่าลำไยคริสตัลเนี่ยไม่ต้องไปใส่สารเคมีเยอะแยะปุ๋ยเคมีใช้แค่ปุ๋ยคอกนะครับใช้ขี้ไก่ใช้ขี้วัวนะครับแต่ว่าถ้าได้หมักด้วยก็ดี นะครับ
อ๋อแต่นี่คือขุดหลุมหมักไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับผมหมักขี้วัวหมักอะไรไว้เรียบร้อยแล้วกลบหลุมไว้นะครับช่วงนี้ฝนตกก็เหมาะแก่
โอเคการปลูกนี่ฝนพึ่งแรงนะครับฝนพึ่งแรง
การปลูกพอดีครับตกไม่หนักจนเกินไป ยังไม่ใช่ หน้ามรสุมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
นี่ขุดหลุมไว้แล้ว
ขุดหลุมไว้แล้วขุดหลุมไว้แล้ว
เตรียมพร้อมนะครับจะปลูกเสริมประมาณกี่ต้นครับในแปลงนี้
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม 32 ต้นครับ
อ๋อนี่จะเพิ่มลำไยคริสตัลอีก32ต้น
32 ต้นครับ ระหว่างนี้ก็
ดู
ตัดยอดไปนะครับ เดี๋ยววันจันทร์นี้ ตัดต่อนะครับ
กว่าลำไยคริสตัลจะได้ก็ประมาณ3 ปีก็เก็บมะม่วงหิมพานต์อยู่3 ปีครับผม
เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บไปเรื่อยๆ
2 เด้ง
สองเด้งครับสองเด้ง
2 เด้ง
สองเด้ง
นี่นะครับคือเกษตรปราณีตคือใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ไอ้ที่ข้างๆเห็นไหมครับมะพร้าวน้ำหอมทั้งนั้นนะครับกี่ต้นครับมะพร้าวน้ำหอม
ครับ มะพร้าวน้ำหอม400 กว่าต้นครับ
400 กว่าต้นนะครับ
400 กว่าต้นก็แฝงอยู่กับมะนาวด้วยแปลงนี้นะครับก็อยู่กับมะนาวเปลือกมันนะครับ
ตอนนี้ 400 กว่าต้นนี้ก็ประมาณอีก3 ปี
แปลงนี้ไม่ถึงแล้วครับ
2 ปี
แปลงนี้ไม่เกิน2 ปีครับ
2 ปีนะครับ
ปลูกไม่พร้อมกันนะครับเป็นมะนาวพันธุ์เป็นมะพร้าวพันธุ์สามพรานครับ
ทางโน้นเป็นกล้วยนะครับทางโน้นเป็นกล้วย
กล้วยชะอม
กล้วยชะอมมะกอก
มะกอกมันปู
มันปูเป็นไม้ขายใบเหมือนกันครับผม
ด้านนู้นก็เป็น
ทางโน้นเป็นมันเบอรี่
มันเบอร์รี่แฝงอยู่กับมะพร้าวด้วยครับ
เป็นมะพร้าวนะครับผม
ก็ขึ้นไปอีกก็เป็นม่วงจำเป็นลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้
ลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้อยู่ทางโน้นนะครับผม ทางโน้นก็เป็นเสาวรส
กำลังทดลองสายพันธุ์อยู่ก็โอเคนิ่งแล้วแต่ไม่มีเวลาจำ
ทางนี้เป็นกล้วยนะครับ เอานี่นะครับก็คือเกษตรปราณีตนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากเพจด้วยนะครับผม เพจกลุ่มเกษตรหนุกหนานนะครับผมเข้าไปติดตามกันได้เรามีกลุ่ม Facebook ด้วยครับเป็นกลุ่มเกษตรหนุกหนานสงขลานะครับวันนี้ไปก่อนหวัดดีครับผม กวางออฟก็รู้นะ <laughs>